ครับก็วันนี้นะครับทางชุมชนบ้านแม่ส้านนะครับ ก็ได้ระดม พืชผักในไร่หมุนเวียนนะครับ มาแบ่งปันให้กับพี่น้องในเมืองนะครับ หรือว่าพี่น้องที่ได้รับผลกระทบเกี่ยวกับโควิดนะครับ แล้วก็คิดว่า จะมีอีกครั้งต่อๆไปนะครับ ที่จะระดมมาให้กับพี่น้องแบ่งปันกันใช้นะครับ
พ่อหลวงลองอธิบายหน่อยครับว่ามีอะไรบ้างชี้ให้ดู
อ๋อ อันนี้มันมีข้าวสารเนาะข้าวสารแล้วก็มะเขือ พริกหน่อไม้ผักกูดแล้วก็ มาม่าอาหารแห้งกล้วย มีหลายอย่าง ฟักทองฟักเขียวมะนาว ปกตินี่เราจะมีไร่หมุนเวียนเนาะเรามีไร่หมุนเวียนเราก็จะปลูกไว้กิน ไว้กินในชุมชนนะ จะมีผักจะมีผลไม้พืชผักหลายพันชนิด ที่เราจะมากินในชุมชนนะ แต่ว่าปีนี้รู้สึกว่า มันเป็นพิษของโควิด สิบเก้า พี่น้องพื้นล่างก็เขาก็ลำบาก นะ เราก็เลยช่วยกันนะฮะช่วยกันระดม เอาไปแบ่งให้พี่น้องที่ว่า ต้องกักตัวอยู่ในบ้านเนี่ยไม่มีอะไรกินเนาะเราก็เลย เอาของพวกนี้ขอจากไร่หมูเวียงของเราเนี่ยเราก็เอามา แบ่งปันให้กับพี่น้อง ชุมชนอื่นด้วย
การทำไร่หมุนเวียนระบบไร่หมุนเวียนของพี่น้องบนดอยชมเผ่ากะเหรี่ยงนะครับอ่า ก็มี การทำไร่แล้วก็มีการทำแนวกันไฟมีด้านวิถีชีวิตการดูแลป่าอะไรต่างๆทรัพยากรนะครับ แล้วก็ไม่ได้ทำลาย สิ่งแวดล้อมหรือว่าทำลาย ป่าแต่อย่างใดมีการดูแลมีระบบระเบียบมีกติกาอะไรต่างๆแล้วก็พืชผักในไร่หมุนเวียนก็ พอที่จะแบ่งปันให้กับพี่น้องที่ได้รับผลกระทบนะครับ มันก็ไม่ได้ใช้สารพิษอะไรแล้วก็ปลอดสารพิษทุกอย่างนะครับ
ตอนนี้ท่านก็ลำบากมากเนาะที่ว่าท่านต้อง ออกไหนไปไหนไม่ได้ก็ต้องกักตัวอยู่กับ โรคของเชื้อไวรัสของโควิด สิบเก้า นะพวกผมก็ ยินดีช่วยนะครับเรื่องอาหารการกินเรื่อง อาหารแห้งเรื่องต่างๆนี้ข้าวสุกข้าวสารเนี่ย เป็นไงแล้วก็ผมยินดีช่วยตลอดนะครับพี่น้องบุญดอยก็มีน้ำใจแบ่งปันให้ตลอดนะครับ